ยินดีกับว่าที่เจ้าสาวอย่างหญิง รฐาด้วยค่ะเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมเป็นเจ้าสาวแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวหญิง รฐาหลังแฟนหนุ่มอย่างตุลตุลยเทพเอื้อวิทยาทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเมื่อปลายปีที่ผ่านมากลางวิวสวยๆกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยล่ะค่ะงานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะโดยทั้งคู่มีแผนจะเข้าพิธีวิวาห์กันในปีนี้แต่ยังไม่สามารถระบุวันได้อย่างชัดเจนค่ะล่าสุดนี้สาวหญิงเพิ่งออกมาเผยภาพเป็นการสวมชุดแต่งงานเพื่อถ่ายแบบลงนิตยสารเกี่ยวกับงานแต่งชื่อดังเกี่ยวกับเจ้าสาวผู้ที่ฟูฟ่องเปิดไหล่แอบเซ็กซี่เบาๆและเพิ่มความปังด้วยเมคอัพและทรงผมสุดเก๋เข้ากับชุดแถมด้วยความงามของเครื่องเพชรทำเอายิ่งสวยเลอค่าดุจเจ้าหญิงเลยทีเดียวค่ะทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวหญิง รฐาด้วยค่ะ